ใครเขาเบิ้ลตัด โหวันนี้แดดจ้าครับฝนไม่ตกมา 3-4 วันแล้วนะตรงนี้ ร้อนจัดอากาศทุกวันนี้ เดี๋ยวเราตัดไปดูตัวลูกเลยดีกว่า เอ้ยตัวแม่ ตัดมาดูค่าเวลาเรื่อยๆ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าผมไม่ถ่ายแมคโครเลย ถ่ายบ้างนะครับ พอถ่ายแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี โอ้ยคนชั่วครับ แดดเริ่มล่มแล้ว อันนี้รถเขาก็ล้างแล้วไม่ถูกกับฝนล้างปุ๊บฝนตกปั๊บนะคันนี้นะ พอไม่ล้างปุ๊บฝนไม่ตกเลยครับทุกวันนี้
ตอนล้างเงียบๆไม่เคยจะมา
ฮ่าฮ่าฮ่า พอล้างแล้วฝนก็ตกพอไม่ล้างแล้วฝนไม่ตกเลยเนี่ย
กลางทะเลทราย
<laughs> ลั่น ลั่นทุ่งตกที่ลั่นทุ่ง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปซะหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้น่าจะจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แหละถ่ายได้5 นาที <laughs> โอ เคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการติดต่อไปด้วยครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้ Goodbye see you again ครับผมจัดไปครับบ๊ายบาย